ดีใจมากนะครับที่ว่าจัดที่นี่เพราะอะไรรู้ป่ะตอนแรกพี่ไก่จะไปจัดที่คูบอลผมนั่งคิดเลยโอ้โหต้องใครปวดขี้นี่คือไม่มีห้องน้ำ <laughs> ต้องต่อคิวกันนานแน่นอนอะไรเงี้ยวันนี้ก็คนมารวมทั้งหมดประมาณกี่ร้อยคน
999 คนใช่ไหมคะเท่าที่แพรทราบมาก็หลักพัน 오늘
เยอะมากๆเลย
한 999명 정도 거의 1000명 가까이 와서 또 여기 엄청 채워주셨잖아요. 네.
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ดีใจไหม
ดีใจ
happy ไหม
ครับ
ก็มันเป็นเหมือนแบบถ้าให้เล่าตั้งแต่เริ่มเนี่ยมันเหมือนเป็นอะไรที่แบบไม่น่าเชื่อหลายๆอย่างที่แบบว่าอยู่ดีจะได้มาเจอน้องๆคนละแบบว่าคนละชาติกันได้มาเจอเพื่อนๆใหม่แบบอีกมากมายเลยก็เป็นอะไรที่แบบตัวผมก็ตื่นเต้นนะแล้วก็พี่ก้องก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็สนุกที่ได้เจอน้องๆทุกคนด้วยแล้วทุกคนก็แบบน่ารักมากๆเลยเขาบอกให้เลื่อนไปข้างหน้า
이야기를 더 가까이서 해보는 걸로 하고 오늘은 형진님한테 기적 같기도 하지만 본인한테 찰리님에게도 기적 같은 날이라고. 왜냐면 자기가 또 이렇게 친해고 싶은 모든 이제 호스트 분들이랑 또 이렇게 태국까지 와서 이런 활동을 하는 것도 본인한테 기적 같은 일이라고 말씀하셨어요.
저는 전부 다 찰리 형님 덕분에 진짜 이렇게 된 거라서 너무너무 진짜 감사해요. 진짜 팬분들도 마찬가지지만 진짜 제 인생을 바꿔준 분이라고 저는 생각하기 때문에 진짜 너무 감사해요, 찰리 형.
จริงๆก็อยากพูดตั้งแต่จุดเริ่มต้นสุดท้ายแล้วอ่ะทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยก็คือมาจากพี่แน็กชาลีนะคะแล้วก็มันเป็นอะไรที่แบบเปลี่ยนชีวิตเขามาเลยจริงๆแล้วก็แบบรู้สึกขอบคุณมากๆเขาก็เลยแบบอยากจะทำสร้างเสียงหัวเราะเสียงตอบแทนให้กับทุกคนนะคะ
ตัวผมก็คือว่าถ้ารวมจริงๆทุกอย่างเนี่ยมันก็จากกลุ่มแรกๆด้วยที่ไปกับผมแล้วก็คือทุกคนแบบรู้สึกในความน่ารักของแต่ละหลายๆคนที่เราได้เจออะไรเงี้ยแล้วก็น้องๆอาจจะมีช่วงเวลาที่แบบมีปัญหากันบ้างอะไรกันบ้างเงี้ยแต่ว่าเราก็ผ่านรวมๆกันมาจินนี่ต้องบอกว่าเป็นน้องคนแรกที่แบบผมเข้าไปดูๆใช่ไหมแล้วเราก็เห็นแบบในช่วงเวลาหลายๆช่วงที่แบบทำให้เราอยากแบบกระโดดเข้าไปคุยเล่นอะไรเงี้ยแล้วก็ด้วย character ที่แบบเหมือนเขามี character ที่เยอะอยู่แล้วหลายๆคนน่าจะชอบเวลาดูแล้วก็รู้สึกสนุกเลยแบบอยากเข้าไปคุยกับน้องด้วยอะไรเงี้ย
그 방송하는 사람들은 각자의 색깔이 있고 본인이 뭐 기회를 주고 싶은 사람은 또 이렇게 골라서 하는 게 결국에는 그 사람이 능력이 있어야 여기까지 올 수 있는 것도 본인 덕분이라고 생각할 수 있는 부분이라고 생각하고 그래서 이 부분은 인터뷰라기보다 편하게 대화를 나눈다고 생각하고 하고 싶은 말 다 하시면 될 것 같아요.
จริงเราเอาน้องๆขึ้นมาอีกสักคนไหม <laughs> จะได้ดูแบบว่า
อะไรนะคะ
คุยเอาพาน้องๆขึ้นมาอีกสักคนสองคนไหมหรือว่าใครที่แบบพร้อมขึ้นมาจะได้คุยเล่นกันสนุกๆอีกทีหนึ่ง คนนั้นผมพาขึ้นมาไม่ได้จริงๆนะผมพยายามแล้ว <laughs> เขาน่าจะเขินนะขุยอันนะตลกดีอยู่ข้างหลัง ส่วนจินก็ถามหาแต่น้องสาวขุยอัน
อะไรนะ
ขออีกรอบหนึ่งอะไรนะคะ
ไม่บอกจินมันก็ถามหาแต่น้องสาวขุยอัน
อ่า
เอาสาวมาเติมให้สักสองคนได้ไหม
มา
นั่งรอเลยนั่งรอเลยลูกพี่เดี๋ยวลูกน้องจัดให้ ก่อนที่จะเอาสาวมาต้องเอาเพื่อนสาวมาก่อนปรบมือให้กับคุณหงแล้วก็คุณฮาน่าหน่อยครับผมคริสติน่ากับฮาน่าเชิญเลยครับผม
น้องหงน้องหง
น้องหงน้อง ฮาน่าแล้วก็พี่ปาทูน่า จิน ไม่เป็นตัวของตัวเองเลยนะ
ครับ
오늘 왜 본인답지 않은 너무 너무 얌전하다고 본 인답지 않은 캐릭터가 나와서
저 요? 아,
왜 그러신지.
저 영구정지 당해가지고 지금 조심해야, 지금 이제 사바이 사바이 조심해야 될 것 같아요. 릴렉스 해야 될 것 같아요.
เขาบอกว่าช่องเขาเนี่ยโดนแบนไปขนาดนั้นแล้ว แล้วก็ต้องมีการระวังพฤติกรรมกันเล็กน้อยนะคะ ไม่อยากจะโดนแบนอีกแล้วก็เลยแบบอยากจะเป็นคนเรียบร้อยขึ้นมาบ้าง
โอเคครับปรบมือให้กับน้องฮาน่าแล้วก็น้องหงหน่อยฮะเชิญเลยครับขึ้นบนเวทีเลยครับ